สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาปลูก ต้นหอมกับผักชีไทยนะ จากรากนะคะ อันนี้คือเป็นต้นหอมและผักชีไทยที่เหลือจากการประกอบอาหารนะคะ คือเราใช้แต่ใบในส่วนของรากเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ รากที่เหลือเราอาจจะใช้ไปบางส่วน นะ แล้วก็นำรากนั้นนะคะ มาปลูกต่อได้ ขั้นตอน ต่อไปที่จะปลูกก็คือการเตรียมดินนะคะ อันนี้เราจะปลูกใส่ถุงดำนะคะ ใครอยากปลูกใส่กระถาง ก็ได้ หรือว่าจะลงดินทำแปลงเล็กๆก็ได้นะคะ เตรียมดิน ทำดินให้ร่วนซุย นะคะ เพราะว่า อย่างที่เราเห็นก็คือหอมกับผักชีไทยเขาจะมีรากเยอะอยู่แล้วนะคะ ต้องทำดินให้ร่วนซุยเพื่อที่ว่า รากเขาจะได้ชอนชัยนะคะ แล้วก็ติดง่ายนะ ก่อนที่จะปลูกลงไป เราก็ต้องเจาะ รูนำทางให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่ารากเขาเยอะ พี่ที่ร้านต้นไม้นะคะ เขา แนะนำมาว่าเวลาจะปลูกพืช ชนิดไหนก็ตามนะคะ เราจะต้องเจาะรูนำทางให้เขาก่อน เพราะว่ามันจะช่วยให้เขาติดเร็วขึ้นนะคะ อย่าให้พืชดันลงดิน นะคะ เราต้องเจาะรูให้พืชก่อน นี่พี่เขาแนะนำมานะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปลูกลงไปแบบนี้เลย อันนี้คือต้นหอมนะคะ ก็เจาะรูแล้วก็ปลูกลงไป อันนี้มันก็จะเป็นการต่อยอดอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแทนที่เราจะทิ้งของไปเลย แล้วก็ทำให้ เกิดคุณค่าขึ้นมาอีกนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราปลูกผักกินเองก็ปลอดภัยด้วย ก็คือเราก็จะรู้ว่าเรารดน้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไงนะคะ ก็ไม่ สะสมสารพิษในร่างกาย สิ่งที่ได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้ความภาคภูมิใจ ได้ความสุข แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ เนี่ยค่ะ ทำได้ไม่ยากเลย อย่างต้นหอม ใบหอมกับผักชีไทยเนี่ยเราก็ได้ใช้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ในการประกอบอาหาร ต้มยำทำแกงนะคะ ก็ใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยหอมกับต้นผักชีจะช่วยดับคาวนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ปลูกผักชีไทย ปลูกผักชีไทยต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่ยากนะคะ ใครไม่เคยปลูกอย่างเงี้ย เราก็ลองมาปลูกดูนะคะ เวลาเห็นเขาเจริญเติบโตแล้วเราจะภูมิใจนะคะ เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ทิ้งไว้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ วางไว้ในที่รำไรนะคะ อย่าเพิ่งให้แดดจัด เพราะว่าจะทำให้เขาแบบแห้งแล้วก็ตายไปนะคะ เราต้องวางในที่รำไรก่อน เวลาเขาแตกยอดออกมาเราถึงให้เขาเจอค่ะ นี่ก็คือวันนั้นนะคะ ผ่านไปแล้ว สามวัน พามาดูค่ะเนี่ย เกิดยอดแล้วค่ะ หอมนะคะ นี่คือผักชีไทย ตัวนี้คือกล้องไม่โฟกัสให้เลย อ่าฮะ เนี่ยค่ะ แต่ที่เห็นก็คือแตกยอดออกมาแล้วนะคะ ระยะเวลาผ่านไป สามวันนะคะ อันนี้ก็จะปลูกผสมกันไปเลยนะคะ ถ้าแตกยอดออกแบบนี้แล้วก็นำให้โดนแดดได้แล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะสังเคราะห์แสง ลองปลูกดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยาก สวัสดีค่ะ